วัดพรหมสีหน้า วัดพรหมสีหน้าอยู่นอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วยวิหารที่เหลือเพียงฐานอาคาร ก่อด้วยศิลาแลง ผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ท้ายวิหารมีมณฑปต่อท้าย ผนังของมณฑปทำเป็นซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสามด้าน พบเศษกระเบื้องดินเผาอยู่ทั่วบริเวณ มณฑปประธานก่อด้วยศิลาแลง ผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งเป็นสี่ห้อง ประดิษฐานพระพุทธรูปยืน และพระพุทธรูปลีลา ภายในมีจิตรกรรมฝาผนัง ในสมัยสุโขทัยที่หาดูได้ยาก ปัจจุบันลบเลือนไปมาก รูปทรงของมณฑปน่าจะเป็นมณฑปยอดวิมาน เนื่องจากพบยอดกลีบมะเฟืองตกอยู่ใกล้ๆ เจดีย์รายด้านหลังมณฑปประธานก่อด้วยศิลาแลง ปรากฏหลักฐานการประดับซุ้มพระที่ฐานทั้งสี่ด้าน กำแพงวัดใช้แท่งศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยม ปักเรียงชิดติดกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อายุสมัยสามารถกำหนดได้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ในสมัยสุโขทัย